สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบริษัท อีซูซุเสียงไพศาลนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถที่อยู่ในสต็อกของเรานะคะ ก็คือรถเพิ่งมาลงเมื่อเช้าเลยสดๆร้อนๆนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Mu-X นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ราคาประหยัดย่อมเยามากๆนะคะ ก็สีที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบสีขาวมุกเนี่ยเรายังมีสีบรอนซ์ให้เลือกอีกหนึ่งสีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะที่จะเห็นเด่นชัดนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ Isuzu แบบโครเมียมนะคะ กระจังหน้าของเรานี้ก็คือมาแบบสีดำนะคะดุดันเท่มากๆนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะเป็นแบบ ไบ แอล อี ดี นะคะ อ่าแล้วก็ช่องนี้นะคะที่เห็นอยู่ก็คือจะเป็นช่องที่ใส่ไฟตัดหมอกนะคะ ก็คือเราจะทำโปรพร้อมอ่าไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มเลยเดี๋ยวเรามาดูที่ล้อกันก่อนเลยนะคะ ล้อของเรานะคะก็จะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ สวยเข้ากับตัวรถมากๆนะคะที่เห็นด้านข้างนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ก็ให้มาที่ด้านข้างเลยนะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ Isuzu เด่นชัดนะคะ แบบโครเมียมนะคะ สวยมากไฟท้ายนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Mu-X ด้วยแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราดูข้างในกันเลยนะคะ ประตูท้ายตัวนี้นะคะก็ ยังไม่เป็นไฟฟ้านะคะ แต่ว่าเรามีตัวช่วยพยุงแรงอยู่นะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะคะ ข้างหลังของเรานะคะ สามารถใส่ของได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องนี้เนี่ยสามารถใส่ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรือว่าอาหารที่แบบเวลาเรารีบเนี่ยเราสามารถใส่ทางช่องนี้ได้ เบาะของเรานะคะ ก็สามารถปรับพับเรียบได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเชือกดึงตรงนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้ถึงขนาดนี้เลยนะคะ สะดวกมากแล้วเราก็พับได้ด้วยนะคะ ก็จะพับเรียบไปเลย นี่ค่ะก็จะใหม่นิดนึงเนาะเพิ่งลงมาเช้านี้เลยนะคะ ก็ตอนนู้นก็สามารถพับเรียบพูดง่ายๆว่าเอาที่นอนเนี่ยมานอนได้เลยเวลาเราไปปิกนิกไปเที่ยวไหนเนี่ยสะดวกสบายให้ลูกค้ามากๆเผื่อแบบว่าใครที่แบบกลัวพับเบาะแล้วไม่เรียบเนี่ยคือของเราเรียบหน้าอาราบลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อเลยนะคะ ค่ะสำหรับด้านในเนาะเราเริ่มจากกุญแจกันก่อนเลยนะคะกุญแจตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบไขอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอกันเลย นี่นะคะก็ อ่าเลยอย่างแรกนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ ก็จะเริ่มจากโลโก้ Isuzu ของเรานะคะ ก็เด่นชัดเลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ สะดวกสบายนะคะสำหรับลูกค้าที่ขับขี่แล้วมีสายโทรศัพท์เข้าเนี่ยก็สามารถรับได้จากพวงมาลัยสะดวกมากๆนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะคะ หน้าจอตัวนี้ให้มาถึง เจ็ด นิ้วด้วยกันนะคะ ก็คือถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ย สองพันยี่สิบสอง เนี่ยยังไม่มีหน้าจอนะคะ แต่ สองพันยี่สิบสาม ของเรานะคะ Mu-X Active นะคะ จัดมาให้แล้วนะคะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเล่นง่ายนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ อันนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปรับได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็น ปรับระดับแอร์นะคะ พัดลมนะคะ แล้วก็เลือกได้ว่าอยากให้แอร์ออกทางช่องไหนนะคะ มาในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์นี้ของเราจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ถ้าเป็น Mu-X นะคะ ก็คือจะเป็นออโต้หมดแล้วนะคะ ตอนนี้แต่เราสามารถ change เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการลื่นนะคะ ลงเขานะคะ ในส่วนที่ต่างจากกระบะของเรานะคะ ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วข้างล่างที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นออโต้เบรกโฮนะคะ สะดวกสบายในการขับขี่นะคะ แล้วก็ข้างด้านบนนะคะ ก็จะมีช่อง ไฟนะคะ เปิดได้เลย แล้วก็จะมีช่องใส่แว่นตาด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ เผื่อใครแบบชอบลืมว่าเอาแว่นตาไว้ตรงไหนก็คือแนะนำให้เก็บตรงนี้นะคะ จะได้หาง่าย แล้วก็เดี๋ยวเราดูรอบคันภายในกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับห้องโดยสารส่วนกลางของเรานะคะ ก็คือจะมีที่วางแก้วน้ำด้วยนะคะ ด้านข้างประตูนะคะลำโพงนะคะ อันนี้ก็สามารถเปิดกระจกได้จากตรงนี้เลยนะคะ ส่วนด้านบนของเรานะคะ ก็จะมีเหมือนกันเลย เปิดไฟแล้วก็สามารถปรับ พัดลมความเย็นได้จากตรงนี้เลยนะคะ สามารถปรับเองได้เลยก็จะมีช่องของแอร์นะอยู่ตรงนี้สี่ช่องนะคะ ด้านตรงกลางแล้วก็ด้านหลังนะคะ อ่าส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีที่วางของตรงนี้นะคะ สามารถวางของได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเสียบเป็นไฟชาร์จแบตได้ด้วยนะคะเผื่อใครอยากจะชาร์จโทรศัพท์ระหว่างทางระหว่างไปเที่ยวนะคะ อ่าประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เบาะนะคะของเราก็สามารถพับอย่างนี้นะคะ ได้เลยสะดวกขึ้นไปนั่งข้างหลังเนี่ยคือสบายมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องมือแม่แรงนะคะ จะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นสำหรับคันนี้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่น Mu-X รุ่น Active คันนี้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง ห้าหมื่นสามพัน บาทนะคะ เราพิเศษแถมเบาะหนังให้ลูกค้าด้วยนะคะ แต่สำหรับครอบครัวที่มีรถ อีซูซุ อยู่แล้วนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็สำหรับใครเนี่ยที่มองหารถครอบครัวอยู่นะคะ ที่กำลังจะออกภายในสิ้นปีนี้หรือว่าปีใหม่หน้านะคะ เพื่อจะพาครอบครัวไปเที่ยวไปไหนเนี่ยออมก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยคือราคาประหยัดมากออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะ ก็คือ อา Mu-X นะมี สาม รุ่นด้วยกันแต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่แบบว่าอางบประหยัดอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เพราะว่าออปชั่นของเราคือจัดมาให้เต็มมากใครที่อยากได้พร้อมแม็กแต่งหรืออยากได้เป็นชุดแต่งสายวัยรุ่นเนี่ยก็คือจัดให้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ ดูรถนะคะไว้อยากจะดูเป็นรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยได้ว่าอาอยากได้แคมเปญรุ่นนี้เนี่ยให้คิดรายละเอียดให้นะคะ ของเราก็จะมีเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ เพื่อโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกับเรานะคะ ก็สำหรับคลิปหน้านะคะ จะพาไปชมรถรุ่นไหนก็อยากจะให้ลูกค้าคอยติดตามไว้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย